สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกครับ
อยู่เทศบาลมันก็ดีอย่างกันนี่แหละเนาะ
อยู่กับทีมงานผู้ใหญ่เรืองสารพัดช่างเช่นเคยครับ ฝนกระตกเงาะๆแงะๆเมื่อคืน พอวิ่งยากๆนี่ครับสภาพพื้นที่ เนี่ยว่ารถกลับนะครับมาวางเอารถกลับ ก็อยู่ที่บ่อดินบ้านโคกสะอาดเช่นเคยครับ กำลังจะลงแล้ว ตั้งแต่เขาไปทำบุ้งกีมาใหม่เขาไม่กล้าจอดรถไว้หนางานเลยครับ เอาขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้าน รออุ่นเครื่องก่อน หกล้อมาแล้วหนึ่งคันนะครับ อุ่นเครื่องสักครู่ครับ ลงแล้วครับ เจ้าหลงเพาเดียวครับเนี่ยท่านเลย บรรทุกเจ้าซานี่ก็ได้ ยกล้อแล้ว ยกนิดเดียวครับ หมุนแล้ว ทำงานช่วงหน้าฝนก็ลำบากนิดนึงครับลำบากหกล้อ แมคโครไม่เท่าไรหรอก แมคโครมันจอดอยู่กับที่ครับ ค้ำด้านข้างแล้วก็เดินออกครับ เรียบร้อย ลงจอดสู่พื้นผิวดินอย่างปลอดภัยครับ ผู้ใหญ่เรื่องครับเองครับ ตาแดงจานแดงครับจานก้อนไปครับซานี่อยู่แถวหนองกี่ มาดูบั้นท้ายเจ้าโคมัตสุ PC 70ครับนี่ บั้นท้ายเขา ก็มีถลอกปอกเปิก ประสบการณ์เยอะครับ นี่รอยประสบการณ์ครับ วันนี้มาลงงานเป็นวันที่2ครับ อาจจะระบี หมอบแล้ว เอาชมกันต่อครับ พอดีเช็ดหน้ากล้องอยู่เหมือนมันมองๆยังไงดู คันที่2มาแล้ว นี่จานน้อยครับเหมือนเดิมครับรถช่างต่อ แต่เปลี่ยนคนขับ มาดู วิธีการอัดจระบี ว่าจีอัดหรือจีข่วงเอาแต่ก่อนข่วงเอาด้วยคันนี่ เดี๋ยวนี้อัดแล้ว
ก่อนพวกเราเนี่ย
แต่ก่อนข่วงเอา
แกก็ต้องรัก
เดี๋ยวนี้เขาเชิงบูมครับ ตั้งแต่ไปทำบุ้งกีมาใหม่เขาเรียกอัดเอาเดี๋ยวนี้ เอาอัดจระบีอีกแล้ว ดูการอัดจระบีนี่แหละคลิปนี้ ก่อนลงงานครับ อันนี้ก็สภาพพื้นบ่อครับ ตกมาสำไหนน้ำก็ไม่ขังครับเนี่ยเอาได้ตลอดเพราะเขาทำหลุมไว้แล้วนะ หลุมเก็บน้ำมันก็จะลงไปทั้งนั้นแหละก่อน ตรงนี้ก็เอาได้ตลอด สภาพสวยนะครับเนี่ย รถน่าจะ10 ปีแล้ว ก่อนลงงานก็ต้องมีการเช็คแบบนี้นะครับ มีอยู่3คันครับอันนี้คันแรก ซานี่2คันนะครับ SY 215C 2ตัวนะครับเดี๋ยวนี้ มีแมคโคร3ตัวแล้วครับ คลิปนี้ก็ดูการ เขาเช็คสภาพแมคโครก่อนลงงานกันแล้วกัน ดูการทำงานมาเยอะแล้วครับดูวิธีเช็ค อัดจระบี ถอดทิ้งซะแมสใส่แบบนั้น <laughs> ใส่ได้ก็ไปปิดจมูกคือเก่า ถอดทิ้งซะ <laughs> ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ